สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำยำปลากระป๋องนะคะ แบบทอดนะ เผื่อใครเบื่อแบบเดิมๆนะ เดี๋ยวลองเมนูนี้นะคะ อร่อยเนาะอ่ะโอเคนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกนะ อันนี้เป็นปลากระป๋องนะคะ แม่โอใช้อยู่สองกระป๋องนะคะ แยกเอาตัวเนื้อปลาออกจากน้ำนะคะอ่ะแยกออกมาแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะอ่ะพอแยกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำปลากระป๋องของเรานะคะ ไปคลุกแป้งนะคะอ่ะอันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ คลุกให้ทั่วนะคะ และทีนี้เราจะนำไปทอดนะ วิธีการทอดนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางๆนะคะ แล้วก็เอาปลากระป๋องที่คลุกแป้งนะคะ ลงไปทอดเลยนะ แบบนี้เลยนะคะอ่าลงไปทอดแบบนี้เนาะง่ายนะไม่ยากนะคะอ่าทอดไปจนปลากระป๋องของเราเหลืองกรอบได้ที่นะคะอ่าก็ในระหว่างที่ทอดก็คนได้นิดหน่อยนะคะอ่าพอเหลืองกรอบได้ที่แบบนี้นะ เดี๋ยวแม่อกก็จะตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะอ่าแบบนี้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราพักปลาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำปรุงนะคะแม่โอใส่เป็นอ่าตะไคร้นะคะ ตะไคร้หนึ่งหัวนะคะ หั่นซอยบางๆนะคะอ่ะและทีนี้ก็เป็นหอมแดงนะคะ สองถึงสาม หัวนะคะ ซอยไปเลยนะคะ ความหนาเอาตามชอบนะคะ พอซอยเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่โอจะตามด้วยพริกนะคะ เป็นพริกขี้หนูก็ได้นะคะ หรือพริกแดงจินดาเหมือนที่แม่โอใช้ก็ได้นะคะแม่โอก็เอาผสมกันไปเนาะอ่ะตามชอบนะคะพริกนะคะอ่ะซอยเสร็จเรียบร้อยนะ เอา ตามด้วย อันนี้เป็นผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทยนะคะ หั่นซอยให้เรียบร้อยนะคะ เราจะใช้โรยหน้านะคะอ่ะก็ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ เอารูดเอาก้านออกเอาแต่ใบนะ หั่นให้ฝอยมากที่สุดนะคะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยมาปรุงกันเลยค่ะอ่าในส่วนนี้นะคะแม่โอจะใส่เป็นน้ำปลานะคะ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ หนึ่งถึงสอง ลูกความเปรี้ยวชิมเอานะคะ ถ้าเกิดใครชอบหวานสามารถเติมน้ำตาลหรือผงปรุงรสได้นะคะ ในคลิปแม่โอใส่แค่สองอย่างนะคะอ่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันเสร็จจัดจานเลยค่ะ ตักปลาอ่าใส่จานไว้นะคะ แล้วก็เอาพริกนะพริกซอย หอมแดงซอยนะคะ ตะไคร้นะแบบนี้เลยนะคะ เอาวางไว้แบบนี้นะ เวลารับประทานนะคะ ก็ค่อยตักใส่ในช้อนหรือในจานก็ได้นะคะอ่ะโรยด้วยกระเทียมเจียวนิดหน่อยนะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็โรยด้วย ใบมะกรูด แล้วก็ ผักชีฝรั่งและผักชีไทยที่เราซอยไว้นะคะ เสิร์ฟพร้อมน้ำยำของเรานะคะอ่าแบบนี้เนาะอ่ะโอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ